ทับทิมไทยพี่เพชรไพลิณทีวี
โอเค ต่อไปเพลงพี่ทีมเพลงอะไรนะคะมะ
มะละ
ฮะไม่ใช่เล่นมุกหรือเปล่าเพลงอะไรนะคะเพลงมะลอง
มะลองก่องกุ๋ย
ไม่ใช่เอาอีกครั้งเพลงอะไรนะคะ
มะลองก่องกุ๋ย
เอาไม่ใช่เอาอีกครั้งนึงเอาดีๆเพลง เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เอ้าเจ้ามีเขา
อยู่แล้วน้องเขาไปหาน้องชนน้องใช่จ้าจะว่าแค่ว่าชนไอ้ชน
น้องจะยืน บ่ลือโตน เพื่อนคำว่าคนให้เฮาเปลี่ยนไป เจ้าไม่ ที่แล้วก็ยังหนีไป
เจ็บแค่น้าใจน้องจนจะคืนกลับมาแต่ใจ มันทำไปเบิร์ดแล้วเหตุใด แต่เลือใจจะคอน
ขอโทษที่เขาไปเป็น
ไป ก่อนฉันร่างกายแกมันเอาแม่มาไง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 ใจชีวิตเธอก็โทษที่เขาไปเป็นมันเลยกินก่อนฉันร่างกายแกมันเอาแม่มาไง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 ใจชีวิตเธอ ไปเป็นพี่บาวาวอะไรก็บอกเธอตั้งแต่ในตรงไหนก็พื้นที่
น้อง น้องมันสกปรก
มะลองก่องแก่งแค่นอใจอาย ขอโทษที่เข้าไปเป็นกินกองกองแกง
เอานมมากินไปน้องนะ
ขอโทษที่เขา
แม่ไปเอาเหมือนกัน
โอเคโอเคเอา มาเอาหมอนข้างมาทำอะไร
เอาจะมาต่อ
มากอดเหรอ
บาวาวอะไรกันบ้าง
ที่เคยเจอ มะลองก่องแก่งแค่นอใจอาย
กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ